สวัสดีชาวราศีธนู แล้วก็ทุกท่านที่ผูกดวงออกมาแล้วลัคนาธนู แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ เทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุ่มฉ่ำกันไปหลายพื้นที่ บางพื้นที่ฝนก็ตกค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยท่านได้น้ำจากสวงสวรรค์แล้วกันนะคะ ปัดเป่าความร้อนก็ได้ทั้งกายและใจเราได้ด้วยเช่นกัน ดิฉันอัดคลิปในครั้งนี้อยู่ที่จังหวัดหนองคายบ้านเกิดค่ะ ฝนไม่มีเลย แต่แต่ได้ยินข่าวว่าฝนตกคืนวันที่เก้า ดิฉันมาคืนวันที่สิบเมษายน คืนวันที่เก้าฝนตกชุ่มฉ่ำมาก แต่หลังจากที่ดิฉันมาแล้วก็อยากได้ยินเสียงฝนตกบ้าง เพราะว่าที่ปทุมที่ที่อยู่ปัจจุบันนี้อยู่ก็ในส่วนที่ดิฉันอยู่ตกนิดนึงนิดนึง ไม่ได้ตกแบบ <laughs> รู้สึกว่าพยากรณ์อากาศกรมอุตุสำหรับดิฉันปีนี้ทำนายพลาดมาก แต่เรามาทำนายเรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์กันค่ะ วันที่ สิบสาม เมษายน สิบสาม เมษายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่เวลา สิบห้าจุดสามเก้า น.เด็กที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ก่อนบ่ายสามสามสิบเก้านาทีถือว่า อ๋อไม่ใช่ ตาลาย ดูช่องผิด ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษวันที่ สิบสาม เมษายน เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด น.เด็กที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด น.ก็คือตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด น.ถอยหลังถือว่าเป็นคนราศีมีน นี่คือสิ่งที่ดิฉันเพียรพยายามที่จะให้ผู้คนเข้าใจ ว่าช่วงกลางเดือนน่ะคุณเป็นราศีนั้นราศีนี้จริงหรือเปล่า แล้วการยกของดาวอาทิตย์ท่านยกเวลาปีเนี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านยก สี่ทุ่มสิบแปดนาที ดังนั้นคนเด็กที่เกิดก่อน สี่ทุ่มสิบแปดนาที สิ้นสุดอยู่ที่ สี่ทุ่มสิบเจ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาทียังเป็นคนราศีมีนอยู่ ดังนั้นท่านเป็นคนชาวราศีธนูจริงหรือไม่ ประมาณวันที่ สิบสี่ ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม แล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม ยังเขตราศีธนูจริงหรือเปล่า การเดินทางของดาวอาทิตย์นะคะ ท่านยกในวันที่ สิบสาม เมษายนเข้าสู่เรือนภพที่ห้า เรือนภพที่ห้า แล้วก็ไปจรเจอดาวพฤหัสบดี เรือนภพที่ห้า มันเป็นเรือนของเรือนของกิจกรรมค่ะ ก็กิจกรรมสงกรานต์ไหม กิจกรรมการเดินทางไปท่องเที่ยวไหม กิจกรรมที่ไปเชื่อมสัมพันธ์กับการ move บางสิ่งบางอย่าง หรือแม้แต่โครงการอบรมการเรียนรู้เป็นเรื่องของเรือนภพที่ห้าทั้งสิ้น บางท่านไป แต่ ไปร่ำไปเรียนไปเขียนไปอ่าน บางท่านดาวอาทิตย์จรเจอดาวพฤหัสบดี เด็กๆก็อาจจะไปบวชไหม บางคนบวชภาคฤดูร้อน หรือบางคนไปต่างประเทศไหม นะคะ บางคนไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือบางคนได้พบเจอเจอ สิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเจริญเติบโต เรือนภพที่ห้าถ้าเป็นเหตุการณ์ก็คือการกินเล่นเที่ยวอบรมการหาความรู้ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ก็เรียกว่า สิบสี่ เมษายน <laughs> วันนี้วันที่ สิบสี่ ออกคลิปวันที่ สิบสี่ สิบสี่ เมษายน วันนี้ออกคลิปวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวก็คงจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่ดิฉันบอกนั่นแหละ วันอาทิตย์ คุณจะรู้สึกกระชุ่มกระชวย กระฉับกระเฉง จะรู้สึกว่าคล่องตัวเหลือเกิน โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนไป คุณจะรู้สึกคึกคักคึกคืน จะทำอะไรก็ดูราบเรียบราบรื่นไปหมด มีคนเอ็นดูสนับสนุนส่งเสริม แล้วดาว อาทิตย์มาจากเจ้าเรือนภพสุภะ โอ้โห ทำอะไรก็รู้สึกราบรื่นไปหมดเลย ขออวยชัยให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะ คนเกิดวันจันทร์ ปัญหา ของดาวจรในเดือนนี้ คนเกิดวันจันทร์ทุกคนทุก ช่วงเวลาตั้งแต่กลางเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคม กลางเดือนเมษาจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม ใครที่เกิดช่วงนี้ก็แล้วแต่ คุณจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคโน่นนี่นั่นมาก และโดยเฉพาะ เจ็ดปีที่ผ่านมาชั่วชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนคือดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีเมษ แล้วคนวันจันทร์ก็เจอ นอกจากคนวันพุธกลางวันเจอแล้ว คนวันจันทร์ก็เจอ นะคะ คนวันจันทร์เจอทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นราศีอะไรลัคนาอะไรก็แล้วแต่ นะคะ แต่ช่วงเวลาก็คือเกิดเมษายนกลางเดือนเมษาจนถึงกลางเดือนพฤษภา คนเกิดวันจันทร์ที่ผ่านมาเจ็ดปีที่ผ่านมาชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนคนวันจันทร์เจอ ก็เจอก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์กรรมเก่าของแต่ละบุคคลว่าคุณเจอด้านไหน คนเกิดวันจันทร์ในเมื่อดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้ากรรมนายเวรมีปัญหาและส่งผลในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคแล้วความคาดหวังความผิดหวัง หรือคุณอาจจะโดนเจ้านายกลั่นแกล้งโดยเฉพาะเจ้านายเพศชายนะคะ หรือเจ้านายที่มีลักษณะเป็นชาย ไม่ว่าจะอยู่ร่างหญิงบางคนก็มีลักษณะเป็นชายนะคะ ก็คงจะท่านก็คงจะโดนเล่นงานในระดับหนึ่ง หรือถ้าใครมา มาอยากจะชวนไปลงทุนนะคะ การลงทุนขอให้ระมัดระวังเลยนะคนวันจันทร์เนี่ยสายหนี้สินนะคะ ช่วงเมษายนเนี่ย สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่ถ้าคุณจะมีหนี้กรรมเก่าเกิดขึ้นขอให้ระมัดระวังเลย ถ้าจะเสียหนี้เสียสักห้าบาทสิบบาท อย่าเสียร้อยอย่าเสียพัน ไปดูดวงตัวเองนะคะ คนเกิดวันอังคาร โอ้ เจริญเติบโต มั่งคั่ง มั่นคง อู้ กำลังจะ เรียกว่าการที่คุณอยากจะสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ มันกำลังเห็นร่องเห็นรอยเห็นรูปเห็นร่าง คนเกิดวันพุธกลางวัน งานจะเป็นตัวนำพา งานจะเป็นตัวนำพา แล้วก็โอกาสที่เรียกว่ากำลังจะก่อขยับ หลังจาก เจ็ด ปีที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนเกิดวันพุธกลางวันโดนเล่นงานมา ด้วยกรรมเก่า ตอนนี้ค่ะ มันกำลังจะฟื้น แล้วคุณกำลังจะเห็นลู่ทาง เห็นโน่น เห็นนี่ เห็นนั่น ในกลางเดือนเมษายนนี้ ดาวการงานจะพุ่งเต็มที่ บุญวาสนาบารมีบางอย่างจะมาช่วยขยับ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ โอ้โห วางแผนใหญ่เลย เราจะทำโน่น ทำนี่ ทำนั่น เราจะไปอบรมการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ อ่า ตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเต็มที่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ดาว อ่า โชคของคุณท่านขยับลงนะคะ ก็ถ้าคาดหวังในเรื่องของโชคลาภรายได้ หรือการทำโครงการบางสิ่งบางอย่าง การ อ่า ลงเรียนรู้ หรือไม่ก็ลงทุนบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคาดหวังว่ามันจะพุ่งตลอดทั้งเดือน มันได้ก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ มีเวลา สิบ วันนับจากนี้ นับจากวันที่ สิบสี่ เมษายน คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยค่ะ ปัญหาการใช้จ่ายมันยังมีอยู่นะคะ ปัญหาการใช้จ่ายมันยังมีอยู่ แล้ว เอ่อ ถ้าบอกว่าลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วมันจะต้องงอกเงยเต็มที่ ตอนนี้ดาวมันยัง ก็เรียกว่าเขียนแผนได้ ลงทุนได้ แต่เรื่องผลของมันเบรกสักนิดนึง หรือมันจะเป็นทุกขลาภหลังวันที่ ยี่สิบ หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ตัวคุณกับคนรอบข้าง หรือการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะนำความผิดหวังมาให้ ถึงแม้ว่าคือลงทุนได้ ทำได้ คิดโปรเจกต์ดำเนินกิจกรรมต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าเพื่อตัวคุณเองหรือเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่องานบางสิ่งบางอย่าง ทำได้แต่ว่าขอให้ดูแลตนเองหน่อย เพราะว่าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ดาวประจำตัวของคุณท่านขยับเข้าในที่เสื่อม คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์อะค่ะ ถ้าบอกว่ากำลังสร้างความมั่นคงแข็งแรงในระดับที่สูงมาก โอ้โห ตั้งใจอย่างสิ่งบางอย่างเต็มที่เลยนะคะ หลังวันที่ สิบสาม เมษายนรู้สึก โอ้โห มีพลังวังชาคึกคักคึกคืน ความมุ่งมา่ปรารถนาบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเห็นรูปร่างเห็นลู่เห็นทาง แต่ว่าการเงินหรือทำอะไรมากเกินไปไหม จนรู้สึกตัวเองไม่สงบสุข หรือลงทุนบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป แล้วการเงินข้างหน้ามันไม่ได้สวยหรูเต็มที่ ก็ถ้าใครที่จะลงทุนแล้วก็ทุ่มเต็มที่เบรกไว้นิดนึง เดี๋ยวเงินมันจะหมด <laughs> เดี๋ยวเงินมันจะหมดหลังสิ้นเดือนนะคะ คนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหู ก็เรียกว่า ถ้าดาวพฤหัสบดีท่านไม่เด่นนะ ถ้าดาวพฤหัสบดีท่านไม่เด่น แต่เผอิญช่วงนี้ท่านเด่น แล้วก็ โปรเจกต์โครงการงานต่างๆที่ทำ แล้วก็ดาวประจำตัวตัวหนึ่งกำลังจะขยับในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ดาวตัวหนึ่งกำลังจะขยับในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ในความเพียรมุมุมานะเพียรพยายามแล้วก็ความมั่นคงแข็งแรงของคุณ เหมือนถ้าบอกว่าแผนโครงการบางสิ่งบางอย่างเขียนไว้แล้วล่ะ แต่ว่ายังหาคนช่วยเหลือไม่ได้ หรือความมุ่งมา่ปรารถนานั้นยังถูกขัดขวางอยู่ อย่างน้อยหลังวันที่ สิบสาม เมษายนไปนะคะ ก็ได้รับการกระตุ้นการช่วยเหลือจะมีคนสนับสนุน หรือโปรเจกต์โครงการต่างๆที่ที่ลงทุนไว้หรือกำลังจะลงทุนก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างที่เด่นชัดขึ้น นะคะ ก็เหมือนที่เพียรพยายามบอกนั่นแหละว่าการเดินทางของดาวพฤหัสบดีต่อไปในเรือนภพที่หกก็คือการมุ่งมั่นการบุกเบิก ดาวตอนนี้ค่ะเห็นช่องทางเห็นลู่ทางเห็นแนวโน้มที่จะไปได้ละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงวาสนาของแต่ละบุคคลไงคะ หมอดู ก็ทำนายแค่ภาพรวม แล้วก็ตามองค์ความรู้ที่มี ดิฉันเพียรพยายามที่จะเจาะลึกถึงวันเกิดของแต่ละท่าน ซึ่งหมอดูคนอื่นไม่มีใครทำเนี่ยค่ะ ก็เพื่อที่จะให้เห็นแนวทางมากขึ้น แต่ถ้าจะตรงไม่ตรงอย่างไรก็บอกเลยว่าตรวจพื้นดวงส่วนบุคคลบ้างนะคะ ท่านเป็นราศีธนูจริงหรือเปล่า แล้วท่านเป็นวันเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์จริงหรือเปล่าอีกทีนึง ตรวจสอบให้แน่ชัดอีกทีนึง ถ้าตรวจสอบชัดแล้ว เวลาเราฟังคำทำนายโดยภาพรวมในช่อง YouTube มันก็จะได้เจาะรายละเอียดมากยิ่งขึ้น ถ้าไม่อยากเสียเงินให้หมอดูบ่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ คำว่าพื้นดวงก็คือสิ่งที่เราแบกมาจากอดีตชาติคือกรรมดีกรรมชั่ว เราดีด้านใดมันมีสิบสองด้าน เราชั่วด้านใดมันก็มีทั้งสิบสองด้าน เราทำกรรมอะไรไม่ดีมา เราพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ดิฉันเชื่อว่ามนุษย์เรามีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงดวงดาวของเราให้ดีขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเราจะใช้วิธีไหนที่มันเป็นการถาวร ที่ถาวร ไม่ใช่ไปจุดธูปแล้วทุกอย่างจะหายโพละ หรือบางอย่างไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตรงนั้นตรงนี้ไปไหว้ตรงนั้นตรงนี้แล้วพื้นดวงของเรามันอ่อนยวบยาบ เสียเงินเปล่าๆ เสียเวลาเปล่าๆ ทำให้เราอะค่ะผิดหวังพลาดหวังน้อยลงไปอีก การแก้กรรมจึงต้องแก้ให้ถูกวิธี มันถึงจะเป็นการแก้ดวงที่ถาวร เรามีศักยภาพในการพัฒนาชีวิตนะคะ